สวัสดีครับ วันนี้นะครับ ผมจะมาสอนการทำริงโทนลง iPhone นะครับ เพื่อที่จะตัดเอาแต่ท่อนฮุกนะครับ ไปใช้ใน iPhone นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เราเข้าเว็บไซต์นะครับ นี่นะครับ mp3cut.net/th/ นะครับ mp3cut.net/th/ นะครับ ทีนี้เราก็จะมีหน้าต่างนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็คลิกคำว่าเปิดไฟล์นะครับ แล้วเราก็จะเลือกเพลงที่เราจะตัดนะครับ ซึ่งผมเลือกไว้แล้วนะครับ ซึ่งอยู่ในเพลง cover ผมจะเลือกเพลงนี้นะครับ ตัดพ้อ จากนั้นให้เราเลือกตรงท่อนฮุกที่เราต้องการนะครับ
ทุกอย่างที่อยู่กับเธอในวันนี้
เราก็จะ
บอกกับฉันไหมจริงที่ทำให้เธอต้องอายที่ใช้แต่ของเก่า ทำมันน่ารำคาญจะอยู่ยังไงบอกสิบอกให้ได้ว่าต้องทำฉันไร ที่ฉันพยายามจะหาตั้งนานขอโทษที่ใช้เธอต้อง ขอโทษที่ทำให้เธอต้องอายที่ใช้แต่ของ
ประมาณนี้
ทำเธอ ขอโทษที่ทำให้เธอต้องอายที่ใช้แต่ของ
ผมจะเลือกประมาณนี้นะครับ เพื่อจะเอาตัวส่วนนี้ไปเป็นริงโทนนะครับ
ขอโทษที่ทำให้เธอต้องอายที่ใช้แต่ของเก่าๆที่เธอเคยให้ ขอโทษที่น้ำตาฉัน
โอเค แล้วเราก็กด เสียงเรียกเข้า iPhone นะครับ ตรงนี้นะครับ นี้เราก็ ตัด นะ ไฟล์มันจะโหลดนิดนึง ก็รอสักครู่นะครับ โอเค ได้แล้ว ทีนี้เรามากดดาวน์โหลดตัวไฟล์ที่เราตัดไปนะครับ จะไปอยู่หน้า นี้นะครับ ให้เราแสดงในโฟลเดอร์เลยนะครับ นี้ไฟล์ตัวนี้ ซึ่งเราได้มาจะเป็นไฟล์ของ iTunes นะครับ เราก็เอาไฟล์ตัวนี้แล้วก็ จากนั้นเปิดโปรแกรม iTunes ขึ้นมานะครับ iTunes ขึ้นมาเสร็จแล้ว เราก็ไปที่ โอเค จากนั้นเรามาที่ เสียงเตือนนะครับ เราลากเพลงตัวนี้นะครับ มาไว้ในเสียงเตือนของเรา นะครับ ตัดพ้อจะมาอยู่ใน คอลัมน์ หรือว่าอยู่ใน ไฟล์ที่เราเตรียมไว้นะครับ ที่เราจะ เป็นริงโทนนะครับ คลิปนี้จากนี้ ต่อจากนี้ไปเราก็เสียบ โทรศัพท์นะครับ เอา iPhone ของเรานะครับ ต่อลงคอมพิวเตอร์เลยนะครับ เสียบเข้าไปนะครับ iPhone เราก็จะมาอยู่ ในนี้นะครับ ง่ายๆเองครับ ทีนี้เราก็ไปที่ iPhone ของเรานะครับ ไปที่เสียงเตือนของ iPhone นะครับ มันจะมีอยู่8เสียงนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาที่เสียงเตือนนะครับของ iPhone จากนั้นเราก็ไปที่เสียงเรียกเข้าที่เลือกอยู่นะครับ เราจะเลือกเสียงไหนเข้าไปในโทรศัพท์ของเรานะครับ ทีนี้เรา ตรงนี้ ที่ตัดไว้ก็คือตัดพ้อนะครับ จากนั้นเราก็กดเชื่อมข้อมูลเลยครับ เครื่องก็จะเชื่อมข้อมูล ริงโทนเข้าไปใน iPhone ของเรานะครับ จะนานนิดนึงนะครับ ก็ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ ทีนี้พอมันเชื่อมข้อมูลเสร็จเรียบร้อย ไฟล์ริงโทนทั้งหมดเนี่ยนะครับ ก็จะเข้าไปอยู่ใน เสียงเตือนของเราแล้วนะครับ แค่นี้เองครับ ทุกเพลงเลยนะครับ จะอยู่ใน iPhone ของเรา ก็ขอจบ การรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณและ สวัสดีครับผม